ที่วัดป่าวังน้ำเย็นชาวพุทธไปกันแน่นเลยนะคะที่จังหวัดมหาสารคามค่ะอยากจะไปร่วมพิธียกยอดพระเกศนะคะไปดูภาพมุมสูงถ้าเกิดเราดูภาพมุมสูงเนี่ยเราจะเห็นความสวยงามนี่เห็นไหมคะมีนางรำมาร่ายรำนะคะนี่เป็นบริเวณวัดพุทธวนารามหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเขาจัดพิธียกยอดพระเกศพระนั่งเมืองเพื่อประดิษฐานยอดสูงสุดเศียรองค์พระนั่งเมืองความสูงเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแปดเมตรนะคะ
โอ้ เลขดีเลขสวยเลขมงคลจีนอ่า
เลขสวย แล้วก็มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานมีการไร่รำอย่างสวยงามการแสดงโชว์กองยาวของมหาวิทยาลัยมหาสารคามมีการแสดงกองยาวของคณะจอกขวางแล้วก็มีชาวพุทธมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นเลยพราหมณ์ก็จะทำพิธีบวงสรวงเทพยดาฟ้าดินค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลหลังจากนั้นก็จะต่อด้วยพิธีสงฆ์โดยประธานสงฆ์นะคะวัดป่าวังน้ำเย็นได้เป็นผู้กล่าวทำพิธีบอกว่าวันนี้เนี่ยญาติโยมมาพร้อมเพรียงกันด้วยความศรัทธามายกยอดเกศถือเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตนะคะมีการโปรยทานทั้งแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยอันนี้ตามความศรัทธาเลย
นะ ก็เขาบอกนี่แหละคนที่ไปรอเยอะก็ไปรอช่วงนี้เหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
เขาโปรยทานห้าหมื่นคุณเหมือนฝัน
เออ
อย่างที่บอกมีทั้งแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแล้วแต่ใครจะได้อะไรยังไงไปที่สำคัญไม่ได้เฉพาะเอาเงินไปโปรยทานอย่างเดียวนะ หลังจากยกยอดพระเกศเสร็จพระอาจารย์สุรันสุรยันท่านเมตตามากท่านไปร่วมกับร้านอาหารอยู่ที่เมืองพัทยาขนอะไรไปให้รู้ไหม ทุเรียน
ค่ะ
ทุเรียนหมอนทองจากจันทบุรี หนักหกตัน
โหเนี่ย
ประชาชนยืนรอรับเลยแล้วเขาใช้เป็นระบบสุ่มนะ แล้วแต่ว่าจับได้ลูกไหนใหญ่บ้างเล็กบ้างก็ว่ากันไปบางคนก็ได้ลูกใหญ่หน่อยบางคนก็ได้ลูกเล็กหน่อยแต่เชื่อเถอะยังไงก็อิ่มนะเพราะว่าทุเรียนเขาแจกฟรีเขาไม่ได้เอามาขายเนี่ยรับไปรับกันไปรับกันไปเขาบอกอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญและยังอิ่มท้องด้วยนะก็ทุเรียนที่นำมานี้สามตันนี่เขาบอกว่าหกตันนี่ทั้งหมดมูลค่ารวมกว่าสามแสนเลยนะที่เอามาแจก วันนี้ไปไม่ทันแล้วนะเขาหมดไปแล้ว
ค่ะโอ้แถวยาวเหยียดเลยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ